สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
รำเป็นไหมรำเป็นไหม
ก็
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละเม่นกราบคม
ไม่ได้เรื่องเลย คือ
ขอพร
ไปแบบ
ทำไมก็ไม่ไป
นอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู
ไม่ไปอ่ะ
สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ
อยากเห็นลุงอยากเห็นพี่อนุวัฒน์รำสักครั้งหนึ่ง
สมพรละสมพรเฮาเอ๋ย
รำยังไม่เป็น เดี๋ยวรำเป็นแล้วจะมารำ
ก็กลับไปบ้านก็ซ้อมสิคะ
เนาะ เดี๋ยวมารำคู่กับต้นฮัก
เออเออถูกต้องถูกต้อง
เอาเปล่าเอาเปล่า
เดี๋ยวก่อนให้รำเป็นก่อน
กราบไหว้
ผมก็เราไม่เป็น
องค์ปู่ปาริจิต
รำคู่กับต้นฮักน่
โอ้โหสุดย
ให้เพิ่น
าจะเป็น
อดเลย
ดล
พี่น้องกันเนาะ
เราต้องหาวงอวมมา
ลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้
พวกเราอ่ะ
ลุงกับหอมไง
ร่ำรวยดังใจประสงค์
เออนั่นใช่ไหมสามคนได้ไหม
รวยศีลรวยธรรม
สามคนนะ นี่ไงสี่
รวยน้ำใจให้มีสุขล้น
ไม่ถึงเราอันนี้ไม่ถึง
หมดยากทุกความกังวล
น้ำหนักไม่ได้
ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
ช่างอนุวัฒน์แพ้ มาเสื้อเหลืองสวยมากนะครับคุณ ดวงใจสวัสดียามเช้าครับ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง
ขอบคุณ
หมอลำสายทำปู่เอ๋
ติด ปูด้วย
ยหมอลำสายทำปู่เอ
ดับแล้วเครื่องไฟดับ
ของแม่ดาค่ะ
๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋
คลิป
ย
ไม่ได้ไล่มา
นี้จะไปถนนนะครับถ้าไม่ว่างๆก็ข้างล่างนี่แหละครับ ตั้งคิวไว้ ได้หลังจากที่ เดี๋ยวจะไปดูครับ มันจะจบก่อนไหมอ่ะ
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนอละแม่นล้นเต็งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
คือกองเพล
นี่ใช่สวยๆเอาสวยครับ
ค่ะนี่ก็จบไปแล้วนะคะ มีอีกรอบไหมคะ อ๋ออีกรอบหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ
งานนี้มี
ชุดสีเหลืองนี้สวยมากเลยนะคะ เหลืองอร่ามงามตาค่ะ จ้าเหลืองนี้โดดเด่นเนาะ
โดดเด่น
โดดเด่นมากเลยสวยเลย
เห็นแต่ไกล
ค่ะ
ด้วยแรงศรัทธา
โดดเด่นเห็นแต่ไกล
สวยกว่าชุดอื่น
ลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชคุ้มชู
ๆอุ้ยลื่นลื่นลื่น
ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
ระวังเด้อ
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
นี่นะคะชุดไหว้นะคะ ก็จะมีกล้วยแล้วก็มีแตงโมมีน้ำเปล่าน้ำแดงแอปเปิ้ลนะคะ
ครับ
ทางเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
ไหว้ขอพร ย่าชี วานก็ลำนะคะวันนี้ก็ลำนะคะ ทุกวันนะคะ ไหว้ขอพรนะคะได้บวง
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
ส่วนใหญ่ที่
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
เมื่อวานก็ได้ลำนะคะวันนี้เมื่อวานได้ลำหลายรอบนะคะวันนี้ก็ได้ลำ
ย ทางเอ๋ยผู้ที่มาเนาะละแม่นกราบกลม
การลำนะคะ ไหว้ขอพรนะคะองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ
รำทุกวันนะคะ
สมพรละสมพรเฮาขอ
ให้องค์ปู่นะคะมีพลัง
สมพรละสมพรเฮาเด้อ
ปู่มากๆเลย น้ำมนต์นะคะตอนเช้าไม่ค่อยจะรำนะคะ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุน
ตอนค่ำๆนะคะ ก็ได้รำ
เสื้อสีเหลืองนี่ดูยังไงดูยังไงก็สวยนะคะ
ลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
เหลืองแดงนะคะเหลืองแดง
ก็นะคะรำต่อไปนะคะในวันที่
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้
สวยมากเลยนะคะ
22 ก็มีเยอะนะคะ
มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โร
มีเป็นร้อยท่านนะคะ ใส่เสื้อเหลืองหมดเลยนะคะวันที่ 22
คโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลักษณะนอผู้ลำหลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
ให้ผมเลยผมไม่ต้องยกโทษให้นะคะขอบคุณคุณครูด้วยนะครับ สวยนะครับสวยครับผมนะครับ ครับ
ทางเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ม รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
<laughs> ค่ะคุณอนุวัฒน์ เพราะมากเลยค่ะตบมือเข้าแล้ว
ตบมือให้เขาใช่ไหม ไม่ได้ฟังนานแล้วอ๋อครับคุณกาญจนาฟังบ่อยๆนะครับแล้วจะประสบผลสำเร็จเร็วครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
จบข่าวไปนะครับ โอ้จบแล้วนะครับโอ้น้องละมุนรีบมากราบแล้วครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
กราบกราบกราบไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
รีบกราบรีบกลับครับ